สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้หวานๆก็จะมาทำนมสดชาเขียวลาวา แล้วก็นมสดชาไทยลาวาแบบบรรจุขวดค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ทำเป็นนมสดโกโก้เหนียวลาวาไว้แล้วนะ แล้วทีนี้มีเพื่อนๆขอกันเข้ามาเยอะว่าอยากให้ทำเป็นชาเขียวแล้วก็ชาไทยด้วย วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแชร์วิธีทำให้นะคะ ตอนแรกก็กะว่าจะไม่ทำแล้วนะคะสำหรับเมนูนี้เพราะว่าตัวชาเขียวแล้วก็ชาไทยค่อนข้างที่จะทำยากกว่าตัวโกโก้นะ เพราะว่าตัวโกโก้เขาจะเป็นชนิดแบบผงเนาะ ก็สามารถทำได้เลย เขาก็ทำง่ายนะคะ แต่ว่าตัวชาไทยแล้วก็ชาเขียวนะคะ เขาจะเป็น ชนิดแบบเป็นใบชาที่เราจะต้องนำมากรองน้ำนะคะ แล้วทีเนี้ยมันค่อนข้างที่จะทำให้เหนียวยาก แต่ว่าที่จริงแล้วชาเขียวกับชาไทยเขาก็มีแบบผงสำเร็จรูปนะ แต่ว่าเราไม่อยากแนะนำให้ใช้แบบผงนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยหอมอร่อยเท่ากับเราใช้ใบชาเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะใช้แบบใบชามากรองเอาน้ำชานะ แต่ว่า สำหรับ เมนู 2 เมนูนี้นะคะ ก็คือเราจะมีส่วนผสมของครีมเทียม ถ้าใครที่ซีเรียสหรือว่าไม่โอเคกับครีมเทียมนะคะ ก็สามารถผ่านเมนูนี้ไปได้เลยนะ และราคาต้นทุนก็อาจจะสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่าในส่วนผสมของเรามีนมสดเนาะ นมสดราคาต้นทุนค่อนข้างที่จะสูงนะคะ และอีกอย่างนะคะ เมนูนี้ก็จะออกรสชาตินมนะ ทุกคนเคยกินนมรสชาติต่างๆไหมคะ นมรสช็อกโกแลต นมรสสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นนมรสชาเขียวแล้วก็นมรสชาไทยนะคะ ถ้าใครที่ต้องการรสชาติชาเขียวแล้วก็ชาไทยแบบเด่นชัด แบบเป็นชาเขียวชาไทยแบบเข้มข้นเลย แนะนำให้ไปทำชาเขียวกับชาไทยแบบบรรจุขวดนะ เราเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบกินนมสดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวน้ำชาเขียวแล้วก็น้ำชาไทยเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ ก็จะใช้เป็นผงชาเขียวแล้วก็ผงชาไทยนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นของแบรนด์ไทยชาตัวนี้เลยค่ะ หรือใครจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ ก็ไปปรับลดเพิ่มปริมาณเองได้เลยนะคะ สูตรที่เราทำวันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ทำเยอะนะ ถ้าใครที่อยากทำเยอะก็สามารถคูณสูตรที่เราทำได้ค่ะ จะทำจากน้ำชาเขียวก่อนแล้วกันนะคะ ก็จะใช้ผงชาเขียวอยู่ที่ 50 กรัมค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีตาชั่งนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตตักให้ดูแล้วกันนะ ก็จะใช้ช้อนเนี่ยค่ะ ช้อนแกงที่เรามีตามบ้านเลยค่ะ ก็จะตักให้ดูแล้วกันนะคะว่า 50 กรัมอยู่ที่ประมาณกี่ช้อนนะคะ นี่ค่ะก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 9 ช้อนนะคะ จากนั้นก็จะเติมน้ำร้อนเลยค่ะ ก็จะเติมน้ำร้อนลงไปที่ 200 ml แล้วก็ใช้ช้อนมาคนสักนิดหน่อยนะคะ ให้ตัวใบชาของเราลงไปด้านล่างเลยค่ะ ให้จมน้ำเลยนะ แล้วก็จะแช่ใบชาทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะคะ 1-2 นาทีค่ะ พอครบ 1-2 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมากรองเอาแต่น้ำเลยค่ะ สำหรับกากชานะคะ เขาก็จะมีน้ำอุ้มอยู่นะคะ ก็ให้เราตักตัวกากชาใส่ถุงกรองแล้วก็บีบเอาแต่น้ำได้เลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้น้ำชาแล้วนะคะ น้ำชาก็จะได้ประมาณ 100 ml นะ เดี๋ยวจะพักไว้ก่อนแล้วก็ไปทำชาไทยกันต่อเลยค่ะสำหรับชาไทยนะคะ ก็จะใช้ผงชาไทยอยู่ที่ 60 กรัมค่ะ หรือประมาณ 9 ช้อนเหมือนกันเลยนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำร้อน 200 ml แล้วก็ทำเหมือนชาเขียวเลยนะคะ สกัดน้ำชาออกมา ก็จะได้น้ำชาอยู่ที่ 100 ml ค่ะ พอเราได้น้ำชาแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลย ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของตัวซอสชาเขียวแล้วก็ชาไทยนะคะ ก็เริ่มจากเตรียมภาชนะมาเลยนะคะ เอาภาชนะที่เราจะนำไปตั้งไฟนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นหม้อนะ จากนั้นก็จะใช้เป็นผงครีมเทียมค่ะ ซึ่งจะใช้ครีมเทียมอยู่ที่ 100 กรัมค่ะ เดี๋ยวจะใช้ช้อนตักให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าสำหรับ 100 กรัมจะอยู่ที่ประมาณกี่ช้อนนะ และสำหรับใครที่ไม่อยากใส่ครีมเทียม ไม่ชอบครีมเทียมนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนจากครีมเทียมไปใช้เป็นผงนมสดแทนได้เลยนะคะ ตัวนั้นก็อาจจะดีกว่าครีมเทียมหน่อยนะคะ แต่ว่าต้นทุนก็อาจจะสูงหน่อยนะ ก็จะประมาณ 9-10 ช้อนนะคะ อันนี้ก็คือกะโดยประมาณนะ แล้วก็จะใส่นมข้นหวานค่ะ ซึ่งจะใส่นมข้นหวานไปที่ 150 ml ค่ะ จากนั้นก็จะใส่น้ำชาที่เรากรองไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำชาเขียวค่ะ ก็เทใส่ลงไปเลย แล้วก็ทำการคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้คือยังไม่ต้องตั้งไฟนะ คนให้เข้ากันก่อนค่ะ แล้วค่อยนำไปตั้งไฟนะคะ สำหรับครีมเทียมเขาอาจจะเป็นก้อนเป็นเม็ดแบบนี้อยู่นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพอเรานำไปตั้งไฟเดี๋ยวเขาก็จะละลายเป็นเนื้อเดียวกันเองค่ะ พอคนให้เข้ากันประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็นำไปตั้งไฟได้เลย ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ค่ะ จะใช้เวลาเคี่ยวประมาณ 3-5 นาทีนะคะ เคี่ยวจนตัวครีมเทียมเขาละลายหมดเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็ตัวชาเขียวของเรามีความเหนียวหนืดขึ้นนะคะ นี่ค่ะ พอเคี่ยวมาเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะ แล้วก็จะเริ่มเหนียวหนืดขึ้นประมาณนี้ค่ะ ตอนเขาร้อนๆอยู่เขาอาจจะยังมีความเหลวเป็นน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวพอเราไปตั้งพักให้เขาเย็นนะคะ เขาจะมีความเหนียวหนืดขึ้นนะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวก็ปิดเตาแล้วก็ยกลงไปพักไว้ให้เย็นได้เลยนะคะ สำหรับชาไทยนะคะ ก็ทำเหมือนกันกับชาเขียวเลย ใช้สัดส่วนส่วนผสมเดียวกันกับชาเขียวเลยค่ะ แล้วก็ตั้งไฟเคี่ยวมาเรื่อยๆ เคี่ยวจนได้ที่ แล้วก็ปิดเตา แล้วก็เทใส่ภาชนะพักไว้ให้เขาเย็นตัวเหมือนกันเลยค่ะ ถ้ายังรู้สึกว่าเขายังเป็นน้ำเหลวแบบนี้อยู่นะคะ ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวสักพักเราไปตั้งทิ้งไว้ ให้เขาเย็นลง เดี๋ยวเขาก็จะเหนียวหนืดขึ้นเองค่ะ เนี่ยค่ะ พอเราเคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาเทใส่ภาชนะไว้แบบนี้นะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นตัวลง หรือว่านำไปแช่ในตู้เย็นหรือว่าถังน้ำแข็งก็ได้นะ พอเรานำไปแช่เย็นนะคะ ทุกคน ตัวชาเขียวกับชาไทยของเราเขาจะมีความเหนียวหนืดขึ้นมากเลยนะคะ แนะนำว่าก่อนที่จะนำมากรอกใส่ขวด ให้นำไปแช่เย็นก่อนนะคะ แช่ในถังน้ำแข็งก่อนก็ได้ค่ะ พอแช่แล้วนะคะ เราก็จะนำเขามา นำมาคนอีกรอบนึงนะคะ ใช้ช้อนคนแบบนี้เลยค่ะ จะทำให้ตัวชาเขียวของเราหรือว่าชาไทยนะคะ มีความเนียนขึ้นแล้วก็ฟูขึ้นด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะคนไปแบบนี้เลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็พร้อมที่จะไปกรอกใส่ขวดได้เลยค่ะ และก่อนที่เราจะนำไปกรอกใส่ขวดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนผสมของนมเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ ก็จะใช้เป็นนมสดนะคะ เป็นนมสดพาสเจอไรส์ค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะ เลือกได้ตามความชอบได้เลยค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นของเมจินะ จะใช้นมสดอยู่ที่ 1 ลิตรนะคะ วันนี้เราทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ ใครจะทำเยอะกว่านี้ก็สามารถคูณสูตรได้เลยค่ะ ใช้นมสดอยู่ที่ 1 ลิตร ต่อนมข้นจืด 150 ml ค่ะ เพื่อจะเพิ่มความมันขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากจะใส่นมข้นจืดไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าในตัวของชาเขียวแล้วก็ชาไทยของเราก็มีความมันอยู่แล้วนะ เพราะว่าเราใส่ครีมเทียมค่ะ ถ้าเกิดว่าเพิ่มนมข้นจืดเข้าไปอีกก็อาจจะมันเพิ่มนะ เผื่อบางคนไม่ชอบมันนะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ก็จะได้นมสดแค่นี้แล้วนะคะ ใครอยากจะนำไปตั้งไฟก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะนำไปกรอกใส่ขวดเลยก็ได้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะกรอกใส่ขวดเลยนะคะ มาถึงขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เราก็จะมากรอกใส่ขวดกันเลย วันนี้จะใช้ขวดขนาด 150 ml นะ ใครจะใช้เป็นขวดขนาดไหนก็ได้นะคะ เลือกได้ตามความชอบได้เลย แล้วก็จะใช้ตาชั่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะมาชั่งตัวน้ำหนักของตัวซอสชาเขียวแล้วก็ชาไทยค่ะ เพื่อที่น้ำหนักแต่ละขวดจะได้เท่ากัน แล้วก็รสชาติจะได้เท่ากันนะคะ ส่วนตัวได้ลองเทสดูแล้วนะคะสำหรับขวดขนาด 150 ml จะใส่ซอสตัวชาเขียวแล้วก็ชาไทยอยู่ที่ประมาณ 30 กรัมค่ะ ก็หวานกำลังพอดีนะ ไม่หวานมากนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบหวานมากก็สามารถเพิ่มตัวซอสชาเขียวแล้วก็ชาไทยได้เลยนะคะ เราก็จะเทใส่ขวดแบบนี้เลยค่ะ 30 กรัมค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเทใส่ขวดให้หมดก่อนนะคะ ทั้งชาเขียวแล้วก็ชาไทยค่ะ แล้วกลับมากรอกนมใส่ขวดกันค่ะ นี่ค่ะเราก็เทตัวชาเขียวแล้วก็ชาไทยใส่ขวดครบหมดทุกขวดแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณอยู่ที่ 9-10 ขวดนะคะ ทั้ง2ตัวเลยนะ ต่อไปเราก็จะมากรอกนมใส่เลยค่ะ นมที่เราผสมไว้นะคะสำหรับขวด 150 ml นะคะ จะกรอกนมไปประมาณสัก 110 ml ถึง 120 ml นะคะ ก็เทนมลงไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทำเป็นตัวอย่างให้ดูสัก1ขวดนะคะ ขวดต่อไปก็ทำเหมือนกันหมดเลยนะ ทั้งชาเขียวแล้วก็ชาไทยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกรอกนมใส่ขวดให้เสร็จหมดทุกขวดก่อนนะคะ แล้วกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ นี่เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาปิดฝาได้เลย พอเรากรอกนมใส่ขวดครบหมดทุกขวดแบบนี้แล้วนะคะ ปิดฝาให้สนิทเลยนะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวขอปิดฝาให้ครบทุกขวดก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยทั้ง2อย่างแล้วนะคะ ทั้งตัวนมสดชาเขียวลาวา แล้วก็ตัวนมสดชาไทยลาวาค่ะ เสร็จแล้วแบบนี้ก็สามารถนำไปแช่เย็นได้เลยนะ และพอจะทานนะคะ ก็ให้เขย่าก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเขย่าให้ดูค่ะ นี่เลยนะคะ ก็อาจจะใช้แรงนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเขย่าแล้วยังมีตัวชาไทยแล้วก็ชาเขียวติดอยู่บริเวณขอบขวดนะคะ ก็สามารถใช้หลอดช่วยได้นะ นี่เลยค่ะสำหรับตัวซอสของเราจะไม่เป็นก้อนนะคะ พอเราใช้หลอดคนให้เข้ากันกับตัวนมนะคะ เขาก็จะกลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ แต่ถ้าใครนะคะที่เวลาใช้หลอดดูดแล้วอยากได้เนื้อสัมผัสเป็นก้อนๆของตัวชาเขียวแล้วก็ชาไทยนะ ก็ไม่ต้องคนให้เขาเข้ากันนะคะ ก็จะได้แบบรสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะ สูตรนี้ก็จะไม่ได้หวานมากนะคะ ถ้าใครชอบหวานมากก็อย่างที่บอกนะคะ ให้เพิ่มตัวซอสชาเขียวแล้วก็ชาไทยได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ชอบตัวชาเขียวแล้วก็ชาไทยแบบ กลิ่นหอมเน้นชาอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำนะคะบอกเลยว่าให้ไปทำเป็นตัวน้ำชาเขียวกับน้ำชาไทยโดยเฉพาะเลยนะ ไม่แนะนำให้ทำเมนูนี้นะคะ เมนูนี้ค่อนข้างที่จะต้นทุนสูง แล้วก็อาจจะมีความมันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใส่ครีมเทียม แล้วก็จะเป็นตัวนมสดนะคะ เขาจะให้รสชาติของนมสดนะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบนมสดนะคะ จะเป็นนมสดรสชาเขียวแล้วก็รสชาไทยค่ะ ก็ลองไปทำกันดูได้นะ เผื่อใครจะชอบนะคะ วันนี้ก็มาแชร์ให้แล้วนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ